ครับ โอ้นี่น้ำ อาจจะเป็น ฝนเพิ่งเริ่มตกได้พี่ จอดถ่ายภาพนิ่งเหรอ อ๋อได้ ผมต้องถอดถุงเท้าแป๊บ โอ้โหพี่ตรงนี้ มัวแต่ไปดูตรงนู้นกันพี่ สุดยอดเลย โอเคผมบันทึกละไปนะ โอ้โหมีลำธารเลาะข้างๆตลอดเลยพี่ โอ้โห เฉียบ บนถนนยังมีน้ำเลยครับ วิ่งวิ่งไปนี่น้ำไหลมาแบบ หนักหนักกว่าขึ้นคราวที่แล้วอีกแต่ทางมัน slope น้อยกว่า เนี่ยที่เห็นนี่น้ำกระจายผมน่าเอากล้องจับล้อมากเลยจะรู้ว่าน้ำเยอะขนาดไหนบนถนน อื้อหือ
มันเหมือนทางเลียบน้ำตกเลยนะเนี่ย อ่า อ่า ไม่เปลืองรถ <laughs>
ครับขึ้นยอดเขาอีกรอบหนึ่งครับ เรามาดูพี่โอออกหน้าบ้าง มาจริงเลยใช่ไหม ครับ ก็ไม่ผิดที่ที่แล้วครับ ไม่แพ้กันไม่แพ้กัน แต่สิ่งที่ผิดก็คือ ไม่ต้องให้คนมาช่วยดันล่างฮะ แล้วก็ผมไม่ได้เอาขาค้ำยันเลย แค่ประคองเพื่อการทรงตัวเฉยๆก็กลับหลบร่องครับเพื่อไม่ให้มัน ลวงไปในร่อง ได้พี่ดิ้นได้ดิ้นได้ โอ้โห ตอนนี้เรามาถึงไร่อิงดอย สวัสดีครับสวัสดีเป็นทางการ โอ้โหตื่นเต้นมาก อ๋อแต่เราที่อยากจะชวนกันมาคือเราจะไม่เอาวิบากมาจะเอารถพวกเวฟพวกอะไรประมาณเนี้ย ขึ้นมากัน ไม่ใช่ชันธรรมดา ชันบวกลำบาก <laughs> โอ้โหเป็น มุมที่ น่าเก็บภาพพี่ ผมขอหาจุดจอดนิดนึง
ได้ใจจริง ที่เหลืออย่างเดียวคือน้ำมันพอหรือเปล่าแค่นั้นเอง <laughs> อ่า ใช่
โอ้โหต้องเลยพี่ ได้มา
ยาวพอนยาวพอน เลี้ยงลายอย่างเดียว <laughs> ก่อนเลย เปลี่ยนลายนิดนึง เปลี่ยนลายซ้ายก่อนค่อยๆได้ละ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  นั่นแหละยาวเลย เอารอก่อนดีกว่าไหม เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆล้อมันขวางไง ลายได้แล้วแหละค่อยๆ เอาไหมผมยกไหม
ปัญหาคือไม่ยอมขึ้นทีละคัน
นั่นแหละเอาลายนั่นแหละโอเคค่อยๆ1 2 3 1 2 3เอาไหมเอาอึด ยาวเลย เอา ไปเลยไปเลย โอเค
อ่ะพี่โอขึ้นมาเดี๋ยวผมไปดัน ขอถ่ายทำก่อนแป๊บ โอเคเดี๋ยวผมไปดันพี่ อ่ะ ไป โอ้ยไป ไป อ่ะหยุดก่อนผมไปแล้วแหละ ไป พอมัน ชนหน้าไม้หน้ามันลอยไง ทิ้งเลยพี่ ดับเครื่องก่อน เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมช่วย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เย็นเย็น อ๋อ โอ้โหโคลนลึกด้วยว่ะ โอ้โห ครึ่งหน้าแข้งอ่ะ เรามั่นใจเส้นทางกันเกินไปมั่นใจรถด้วย ทุกทีเอาซับไบเอ็นแม็กมานี่จะเดินลุยกันก่อนใช่ไหม คนเล็กคนน้อยเราไม่เสี่ยง พอมาตอนนี้เราเสี่ยง โอ้ยสมควรที่ล้มพี่ มันลงไปครึ่งล้อเลยอ่ะ เออ ไม่ได้หยอด ติดได้ป่ะ โอเค ลึกครับ พอพวดแล้วมันครึ่งเข่าเลยต้องค่อยๆหยอด นะ คล้ายๆเป็นหลุมดักเลยครับ โอเคผ่าน มันเป็นคนหลุมดัก ลงไปก็ครึ่งล้อ เอาพี่ไปก่อนพี่ขึ้นวนแล้วผมจะตามได้ เดี๋ยวมันจะไปจี้กันข้างบนพี่ไปรอข้างบนอ่ะ เดี๋ยวตามไปถ่ายรูปพี่นิดนึง ต้องส่งนะพี่นะผมว่าเดี๋ยวผมไม่ส่งดีกว่า เดี๋ยวปั๊มจอดรถกัน ออกนี่ขึ้นนี่เนาะ เหรออ่ะ ไป ไปกันพี่พอกัน ดับกันพี่จอดก่อนจอดก่อน จอดก่อนจอดก่อน ตูดหลุด ครับ ตรงนี้กันพี่รอกัน โอ้โหไม่ง่าย พี่จะขึ้นนู่นเลยเหรอ อ่ะเดี๋ยวผมรอแถวนี้แหละ ชะงักกระช้อน ไม่ไหวก็ทิ้ง อ๋อนี่ฮะ กิ่งไม้นะพี่นะ พี่เข้านี่นะ อ่ะเดี๋ยวผมจับท้ายให้ เอาไป อ่ะไม่ไหวก็ทิ้งพี่ โอเคโอ้โหสวยกว่าเมื่อกี้นี่อีก ง่ายกว่าเมื่อกี้นี่เยอะเลยพี่ อ่ะ วันนี้42ไม่มานี่จบไม่ลงอ่ะ พี่ จอดหน้าเลยก็ได้เดี๋ยวกินน้ำก่อน โอเคครับให้พี่โอไปก่อนเพราะว่าแกจะเคยเล่นแอนดูโรมาก่อนเสือภูเขา ดาวฮิล แกจะรู้ลายมากกว่า ผมก็ตามไปแล้วกัน มีปีนครับ ลากไม้ ลากไม้มาลื่น เพราะว่า พอมัน จับพ้นมันจะกระโดดหน้ามันจะลอยผมก็เลยไม่กล้ากระชากมาก ได้แล้วพี่ ก็เลยเมื่อกี้เปลี่ยนลายเข้าหิน ได้อยู่พี่ ดีกว่าเดิมเยอะเลย ขึ้นละนาดเลยนะ โอ้ โอ้โห คูดาวก่อนเหรอ ก้าวมือจับท้อไหม อุ่นๆครับไม่พอง ผมไม่ได้บิดสูงด้วยพี่เนื่องจากว่า พอมันหมดแล้วอะ สังเกตจากประการหน้ามันจะลอยพี่ แล้วหน้ามันจะยกพร้อมยกขึ้นมาทันทีเลย ผมก็เลย ขับไม่ขึ้นรอบสูง ส่วน จากเนินผมตั้งชื่ออะไรวะเมื่อกี้เนี่ย ไอ้นี่ก็มีชื่อใหม่อีก ผมว่าชื่อใหม่ทุกทริปเลยวะ <laughs> วันนี้ไม่ดื้อ ตรงนี้เป็นเห็นนิดนึงผมรอพี่โอแล้วก็เดี๋ยวไปส่งพี่โอกัน ลงมาใหม่ โอเคได้พี่นี่แหละที่ต้องการ support ไป หนึ่ง สอง สามไป ไป โอ้ยนิดเดียวพี่จบแล้วไป จบ นิดเดียว งั้นพี่เข้านี่พี่ขึ้นนี่นะ ผมรอ support ตรงนี้เนาะเพราะว่ามันจะยากอยู่ตรงนี้จากนี้ไปนู่นแหละ เลยผมขับพี่ ได้ไหม พอเห็นเดี๋ยวพี่เหนื่อย พี่โอก็เหนื่อยแล้วเดี๋ยวผมขับเอง เพราะดันมันออกแรงจะโดนติด โอเค ครับ เอากลางเลยนะ
ข้างหน้าก่อน
โอ้ น่าจะลงแล้วล่ะ ไปข้างหน้าพี่ หามุมแบบ หาวิวหน่อยดีกว่า ไปนั่งกินขนมวิวที่สวย เดี๋ยวผมมาขึ้นให้ อ๋อมีป้ายห้ามเข้า นั่งกันพี่โอ้โห หัวน็อต เมื่อกี้น่องโดนหัวน็อตตรงนี้ สะดุ้งสะดุ้ง เดี๋ยวเอาขาเกงลงหน่อย หัวน็อตนี่สะดุ้งเลยนี่นั่งหินนี่เลยพี่ เดี๋ยวผมเอาน้ำขนมแป๊บ อ๋อพี่จะนั่งหลบฝนใช่ป่ะ ไปก็เป็นเบรกใหญ่แล้วกันตรงนี้ เพราะว่าเล่นเอาเหนื่อยเลยทีเดียว ครับ เอา บอกมันโดดหนีผมเฉยเลย มันบอกผิดคนผิดคน เบาะโดดหนีไปก่อน แต่ซีทีมันได้ใบดึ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 บ ก็ พี่โอก็บอกลมออกหูว่างั้น แต่แกขี่มากเลยกับผม
เอากันเลย ลงไปลงไป <laughs> ใครอยากลงก่อน <laughs> เอาแล้วเดี๋ยวเก็บภาพกีฬามันๆไว้ก่อน <laughs> สาวแขกรู้ทัน <laughs> สวบเข้าไปกีฬามันๆเลย งั้นมันไม่อยู่กับหมอกนะโอ้โหลองนึกภาพว่าถ้าไม่มีหมอกมันจะเห็นอะไร นึกภาพว่าถ้าเมื่อไหร่เท้าลอยนี่มันเป็นปัญหาเลยนะเนี่ย <laughs> แบบหน้าผาเหรอ <laughs> ถ้าเท้าซ้ายเหวอแล้วลงแน่นอนอ่ะ มีใบไม้ขวางเลยนะ <laughs> ใช่ไหม ลื่น <laughs> โอ้โหไม้นี่มันดูดิ พร้อมที่จะเสียบเราอะเนี่ย <laughs>
ผมมองว่าถ้าเป็นรถ วิบากที่เขาไม่เล่นกันเขาคงไม่เลาะข้างหรอกพวกเราเลาะข้างแต่เผื่อมีบางคนอยากเลาะข้างยังมาเจอไม้นี้เดี๋ยวผม ให้พี่โอตัดทิ้งดีกว่า <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อใครเล่นลายนี้มาเจอไม้นี้แล้วกิ่งไม้มันบังอยู่ ตัดหลบโอ้โหเท้าใหญ่มากเลยพี่ โอเคเรียบร้อย
โอ้โหข้างล่างมันแม่น้ำนี่ อย่านะ ขอแขก อย่านะ <laughs> ค่อยๆลงค่อยๆลง ขวาขวาขวาค่อยๆลงแล้วมาขวา ค่อยๆไปงั้นค่อยๆลงตรงๆ เอาเลยซวบเลย <laughs> ด้านซ้ายมีต้นไทรเสาแขกซ้ายมือซ้ายมือเห็นไหม เฮ้ยผมไปคนก่อนดิ <laughs> นี่เราเพิ่งเริ่มลงเอง มันมีกากบาทไว้ข้างหน้า <laughs> เห็นไหมไอ้ที่บอกว่าเมื่อกี้ที่เพิ่งพูดหยกๆเมื่อกี้มันน่าจะถึงทางใหญ่แล้วไม่ใช่เหรอทางดีแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> ไม่น่าพูดเลย แต่ลองเงยหน้ามองในป่าทั้งนั้น <laughs> อันว่าของผมไม่มีแคทบาร์แต่มีท่อโดนตลอด ควักแควกควักแควก เออ <laughs> โอ้โหข้างหน้าสวย ดูทางขวาดิ โอ้โหเงยหน้าไปทางขวาแขก อ๋อเป็นไง เดี๋ยวขอหมุนรอบ360ก่อน
เหลือ360กว่า
ที่สำคัญซ้ายมือเรามีอ่างน้ำครับ
หรือเอาภาพนิ่งไหมพี่
เนี่ยข้างล่างซ้ายมือเห็นป่ะอ่างน้ำอ่ะ
แต่ผมกลัวผมกล้องถ่ายแล้วมันไม่จัด
ใช่ใช่เราลงไปดีกว่าไปเดี๋ยวมืดเราลงไปถ่ายข้างล่าง
ว่าไอ้คนก็รู้สึก นี่นะหินนะ เหมือนนี่นะ
มันก็จะมองเห็นอ่างเก็บน้ำประแสมองเห็นไอ้นั่นไง ไอ้อะไรนะไอ้ กำเนิดวิทย์มองเห็นสวนละไม มองเห็นเขาชะเมาไปฝั่งโน้น ไอ้นี่คือขวามือเขาที่เพิ่งเราเข้ามาเมื่อกี้เราอยู่กลางเขา อยากจะบอกว่าที่หมอกเกาะๆคือเราไปมาเมื่อกี้ครับผู้ชม ทางอยู่ข้างล่างครับ
เดี๋ยวเราต้องออกนู้น
ใช่
เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปนี่หน่อย
นี่วิวเขาตาเหมียนคือ ตรงโน้นที่เราผ่านมาตรงโน้นในที่หมอกคุมอยู่นั่นน่ะ
นะเราวิ่งผ่านเมฆไปใช่ไหม่
ใช เราไปยอดสูงนั่นมาแล้วแล้วเราก็ลงหลังเขาลูกนี้มา
เออ จบเรียบร้อยนะครับสำหรับทริปเขาตะเหมียนวันนี้ ได้สเตอร์ 42 พี่โอมา ก็ จากทริปบ้านพี่ทนแล้วทริปเขามะกอก2ทริปนั้นผมว่าเหนื่อยสุดๆมาทริปนี้เราขึ้นเขาที่ สูงสุดๆเหมือนกันนะครับถ้าเกิดมองไปนะฮะที่ผมเอากล้องหันไปนี่ พี่โอชี้มืออยู่นะครับก็คือเราไปขึ้นไปบนยอดเขาที่มีเมฆคลุมตรงนั้นเลย แล้วก็ลากยาวเลยกว่าจะลงมาข้างล่างได้ ก็ถือว่าสเตอร์ 42 ที่พี่โอให้มาใช้นี่ จบข่าวครับสามารถทำให้เราผ่านอุปสรรค ด้วยความสบายขึ้นความเหนื่อยเราน้อยลงครับแต่ความสนุกเรามากขึ้นแล้วก็สนุกเหมือนเดิมอย่างนี้ละกันนะครับก็เอาเป็นว่าขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ขอให้มีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ